อ่า จากรถถีบกลายเป็นรถถีบไฟฟ้าพี่น้องเลย
ระวังไง
โอ้
ปาก่อนปาก่อนละ ปาก่อนปาก่อนมืออะ
โอ้
เออตกใจได้นี่โอ้ยน้องน้องสั่นอยู่โค้งเลย
เอาไปเลย
อะไรปาก่อนปาก่อนมือกัน
พี่น้องเลย คักแน่ดีนี่เนาะ สีแดงคักดีนี่ อืม อ่า ทางน้องๆขี่มาเองบ่เนี่ย
บ่แซน
บ่แซน
บ่แซนได้พี่น้องเนาะ
บ่แซนบ่ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสู่คน บ่ว่าสิเป็นพี่น้อง ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทางต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญเผย Channel อีกแล้วพี่น้องเอ่ย โดยพบพ้อกับช่องบ่าวเผยมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ที่ตลาด นากุจานพี่น้องเอ่ย อ่ายังอยู่หม่องเก่าอยู่ว่าซั่นเนาะ อ่า ก็พาน้องนงเพิ่น ไปเบิ่งรถถีบเนาะพี่น้องเนาะ ไปซื้อรถถีบนั่นแหละพี่น้องเลย โดยครับไปเบิ่งไปชมน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ย่างไปพี่น้องเลย พามา กับบ่อแสนเพิ่นแน่แล้วก็น้องนุ่ง กับอ้ายเพิ่นแน่พี่น้องเนาะ ครั้งแรกเลยพี่น้องเนาะที่ว่าบนเพย อ่ามาตลาดนากุจานพี่น้องเลย มาได้ยินแต่ชื่อ แต่วันนี้ก็ถือว่ามา ถึง บ่อถึงที่พี่น้องเลย แต่ว่าก็เป็นตลาดบ่ใหญ่ดอกพี่น้องเลยเนาะยังบ่ซ้ำเซโนอยู่ ไปพี่น้องเลยทางน้องเพิ่นพาไปเลย อืม ไปหาไหนเด้นี่เนาะ อ่าจ้ะ ตลาดเพิ่นพี่น้องเลย เป็นทางทางยังทางแดงอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าบ่แม่นทางทางยางพี่น้องเลย ทางแดงอยู่ ไป คนจะแบบ ตกยิบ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 เนาะพี่น้องเนาะ มีบ่เนาะ ไหนครับบ่แสน มีอยู่บ่บ่แสน เออ หลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เออพี่น้องเอ้ยเอาสบายดีน้องน้องงง
เนาะ
โดย
โดย
โดยให้ว่าเพิ่นเป็นมือกล้องคือเก่าพี่น้องเนาะ
มือกล้องเด้อพี่น้องเนาะ
อ่าคุมแล้วเจ้าเลิกคุมไปสองกล้องได้แล้วเจ้าเนาะ
โดย ผู้ประชองเลย อ่า
ไอ้ญี่ปุ่นนี่พี่น้องเนาะ
มาเบิ่งรถถีบเนาะ
เพราะว่าทางทางนั้นนั่นเด้
ทางแดงบ่
ทางแดงเด้
อืม เฮ้ยเจ้าของห้านเพิ่นบัด
เอาให้เป็นไงเนาะ
มักสีได้น้องนุ่งเบิ่งอยู่
บ่ยังแต่เป็นประกอบยังจ้านี่ สีขาวบ่
แม่
สีขาวบ่พี่น้องเนาะ
หึ
เท่เนาะ
เป็นสีขาวบ่
สีขาววันนี้ก็มีพี่น้องเอ้ย
โอ้
โอ้ ใส่ใส่ใดเนาะ แล้ววงสีแบบอ่าใส่ครัวเรือนเนาะ
เอาพี่น้องเลย ภาพก็สิอยากมืดๆได้แล้วพี่น้องเนาะเพราะว่าหมูมีแดดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ตกพี่น้องเนาะ
อ่ากับโทรศัพท์เบาเผยก็อ่าอยากเก่าแน่เนาะพี่น้องเนาะ
แม่ตก บ่ถีบนะ
อ่าหน้าจอเพิ่นก็แบบ
เดี๋ยวไม่ได้กินพุ่นได้เนาะเพราะว่า
อ่าฟิล์มอยากแตกแล้วพี่น้องเอ้ย
อ่ามันใกล้มันมีทางเนาะทางแบบทางทางยางคือทางแดงนะพี่น้องเนาะ ก็เลย อ่ามีแต่กินพุ่นแน่พี่น้องเอ้ย นุ่มเบิ่งอยู่นี่ล่ะ มันอยู่บ่นี่ มาแบบไหนมาแบบไหนเบิ่งอยู่ฮะ ราคาเท่าไหร่รถจักรรถถีบ
ตัวหน่อยนี่ว่าตัวหน่อยนี่ล้านหนึ่งตัวใหญ่ล้านเอ็ด
อ๋อ
โอ้
ตัวน้อยล้านหนึ่ง
เลื่อน เลื่อนกันแสนหนึงเนาะ
ตัวตัวใหญ่นี่ล้านล้านเอ็ด ล้านหนึ่งแสน
อืมเลื่อนกันแสนหนึง
แสนหนึ่งพี่น้องเนาะ อยู่นี่ก็จะมีมีรถไฟฟ้าบ่มีไฟฟ้าก็มีบ่
อืมตัวมีเบิดเลยเนาะ
ถูกบ่อันนี้บ่
เอารถจักรก็มี แต่ว่าแบบ กระทางแดงนี่ฝุ่นเนาะ
เบิ่งก่อนเนาะอยากเอาเบิ่งก่อนเด้อ
ได้
เจ้าเจ้าชื่อข่อยว่าว่าแทน
นะ มาเบิ่งนี่แหละเนาะ
อ๋อเบิ่งบ่
มาเบิ่งก่อนแต่ว่า มันเป็นจังไดอะนะ
อืม
คนหลายเนาะ โอ้ป้ายเออ เออเลือกได้แล้วบ่ ยังบ่ยังบ่ได้เลือกเนาะ เออจักรยานเนี่ยจะมักสีใด
อืมเห็นไหม
มักมักสีฟ้าบ่
โดย
โอ้มักสีฟ้าเนาะ
สีฟ้า
ใช่ได้บ่สีฟ้า
เลือกได้
รถรถรถถีบกับรถไฟฟ้านี่เอาตัวใด <laughs> ไม่ทราบ
อ๋อแต่ไฟฟ้า
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเนาะสิมีอยู่บ่เนาะ
กันว่าบ่คือมันบ่หลายคือทางตลาดเชนูเฮาเนาะ
มันบ่คือตัวมัน อ่า คืออยู่เซนูไว้พี่น้องเนาะ พี่น้อง โลนบ่
เออโลน
อ่าโลนแน่เนาะ
โลน
เรือแม่งอย่างพี่น้องเนาะ เบิ่งรถเพิ่น
<laughs> บินว่าว่าอยู่
เออเพิ่นเพิ่นสิถ่ายนั่นได้
อ๋อ เพิ่นมาซื้อบ่จักว่าแซ่
แม่นบ่เอ่อเดี๋ยวสิไปหาเลาะเบิ่งหลายร้านก่อนปะน้องนุ่งปะ เอาย่างย่างเลาะเบิ่งหลายห้างก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่า
อ๋อ ไปหาเบิ่ง
ไปไป
หลายห้างก่อนพี่น้องเพราะว่า มันจะเก่าๆเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวทางที่เนี่ย
อืม
เดี๋ยวของเรา
อ๋อ
เอาไปไหนนี่ล่ะ อันนี้บ่
เอาเข้าห้างนี่บ่
เออ มาเบิ่งร้านนี้ก่อนพี่น้องเนาะ
ไป รถเด้อ
สี่แยกพี่น้องพี่เนาะ โอ้ยนี่ก็มีรถถีบคือกันได้พี่น้องเลย อ๋อรถถีบก็มีเนาะ ก่อนก่อนแม่
เป็นไงเนาะ
เนาะ รถถีบก็มีพี่น้องเลยแต่ว่า อ่า เดี๋ยวหาเบิ่งกันรถไฟฟ้ากันเนาะ หารถไฟฟ้าก่อน โอ้
อันนี้คืออยู่
โอ้พี่น้องเนาะ
มีบ่ใช่
โอ้
มีเนาะ
มีอยู่เนาะ สองคันบ่
อ่า อ่า ครับสองคันนี้ก็คือคือเนี้ย
คันนี้บ่
ยังใหม่อยู่แค่นี้เนาะนี่ เออ
รถไฟฟ้า เท่าเท่าไรนี่คันนี้
ฮะ
สามล้านห้าแสน สามล้านห้า
สามล้านห้าแสน
สามล้านห้าแสน สามล้านห้าแสนนี่ว่าเนาะ
แต่พี่น้องเลย
นะครับบ่ขึ้นบ่
อ่า จากรถถีบกลายเป็นรถถีบไฟฟ้าพี่น้องเลยโอ
ระวังไหม้ ไปก่อนไปก่อนละ ไปก่อนไปก่อนมือละ
โอ
โอ้
้
เออตกใจได้นี่โอ้ยน้องนอนสั่นอยู่โป่งเลย
ขึ้นเลย
อะไรไปก่อนไปก่อนมือเลยโอ้ย
โอ้ไปพี่น้องเลย อ่าจ้ะ
เดี๋ยวรู้ครับบ่ได้
ไอ้น้องๆครับบ่ได้เนาะ อ่า คนไม่อยากนะ สักเขาห้านเพิ่นผูกกินนี่เนาะ โอ้ทั้งว่าแสนไปเลย
ก่อนนี่เด้อเบิ่งเด้อเนี่ยเฮาอันนี้มันบ่ได้มีเลขมีหยังเด้
อ่าเบิ้ลไปเลยเนาะ
อ่าเฮาเฮาเปิดกุญแจนี่
อ่าพี่น้องเลย
ไปรถนี่เห็นบ่เนี่ย
โอ้
ไปครับไป เรื่อยรถ เดินวัดนะ
แบบนี้ แบบนี้ต้องเอา
ทำเบรกรถนี่
แบบนี้ต้องเปลี่ยนเป็นรถถีบคือเก่าแล้วแสนเลย
เรียบร้อยไป เอาเจ้า ทีกันแล้วทีแล้วนะ ทีกันแล้วทีมาจากเนาะ
เออเธอเราได้ขี่บ่เป็นพี่น้องเอ้ย
โอ้ยพี่น้องเนาะ
เออน้องนุ่ง
ว่ากัน โอเคอยู่
ตอนนี้แบบ
เขาเปลี่ยนเป็น รถถีบไฟฟ้า
โดยก็งงอะนะ
จังว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นยังแบบ
พันมาจัก
ตกใจแห้งเลยแบบว่าแบบว่าตื่นเต้นนะเนาะอะไรกันเนาะแบบว่า
อ๋อตื่นเต้นเนาะ
เฮาบ่ได้บอกเพิ่นได้ว่าเฮาสิซื้อรถถีบไฟฟ้าให้เพิ่นเนาะ
แบบนี้สะพายเพิ่นเลยนี่นะ
อ่าบ่ได้บอกว่าสิว่าบ่ได้บอกว่าสิซื้อรถถีบไฟฟ้าให้เนาะอ่าบอกเพิ่นน่ะว่าสิซื้อ
อืม
อันรถถีบให้เนาะ
โอ
อ่าในเงิน้ในส่วนเงินของพระอาจารย์หั่นน่ะ
โอ้
อ่าแต่ว่าบัดนี้น่ะ เพราะว่าว่าแสนมีงบอยู่พี่น้อยเนาะมีงบอยู่ทางอัน อ่าทางอ้าย เออ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแสนสิบอกเนาะได้ดีพี่ก่อนเนาะ
อยากไป
อ่าเดี๋ยวแสนสิบอกก่อนหรือว่าถ้าไปบอกอยู่พุ่นบ่รถจังบ่หลายเนาะ
แม่น
ถ้าไปบอกอยู่พุ่นก็ได้อย่างเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าทางน้องเพิ่นอ่าขี่ไปก่อนเนาะ
อ่าอย่าเลี้ยนยันยันรถเลยพี่น้องเนาะ
ยันรถพี่น้องอยู่นี่
เออไปไปน้องนุ่ม
มาพี่น้องเลยเนาะ อ่าถือว่ามาฮอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อ พี่น้องเลย คักแน่ดีนี่เนาะ สีแดงคักดีนี่
โดย
อืม อ่า ทางน้องๆขี่มาเองบ่นี่
บ่แซน
บ่แซน
บ่แม่น
บ่แซนได้พี่น้องเนาะ
บ่แซนบ่
น้องนุ่งเพิ่นโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ
เออเป็นจังไดน้องล่ะน้อง
เพิ่นยังตื่นเต้นอยู่เนาะ
โดยดีใจ
แต่ยังเพิ่นตื่นเต้นดีใจเลย
ๆอ่า คือว่า สิไปซื้อรถถีบอ่ะคือมาเป็นแบบรถถีบไฟฟ้าบัดนี้
แม่น <laughs>
เรื่องราวเป็นจังไดนี่เนาะ เออน้องนุ่งฮู้มาก่อนนะบ่นี่
บ่รู้
บ่ฮู้เลย
โดย
อ่าแบบใดตื่นเต้น
แม่น <laughs>
เอ่อ คือ เป้าหมายมาคือจะไปเบิ่งรถถีบ เนาะ
แม่นว่าสิพาน้องเพิ่นไป
โดย
อ่า
ซื้อที่บ่แม่
แต่รถถีบ แต่วันนี้ทั้งเบาแซนแบบ เปลี่ยนแผน
เปลี่ยนแผน
เปลี่ยนแผนพี่น้องเอ้ย
<laughs>
อ่าเปลี่ยนแผนใหม่
โดย
ก็คือ เอารถถีบไฟฟ้าไปเลย
แม่น
โอ
โดย
ว่าสิพาให้เพิ่น้เลยพี่น้องเนาะ
โดยโดย โอ้พี่น้องเนาะคักดีสีแดงต้อง
อ่า สีแดงอ่องต้องพี่น้องเนาะงาม อ่าหุ่งคักเป็นหยังเนาะโอ้
ถือว่าดีใจน้ำน้องเพิ่นในลายพี่น้องเลยเนาะ
อย่าง
น้องๆขี่เป็นล้อมือนะบ่นี่
ลองเลี้ยว
ลองแล้ว
ลองแล้วแต่ว่าอยากอยากเจือกเข้าไปใน
โดย <laughs>
อัน คำเพลงผู้พี่น้องเอ้ยว้าโตตกแก่เพิ่นเลยกินนี่น่ะ
เพลงบ่อ๋อนะ
น้องกลับเบรกอันนี้ก่อน
เอาถามความรู้สึก น้องนง เจ้าเคยขี่เคยขับแล้วบ่นี่
บ่เคย
ยังบ่เคยแต่ว่ารถรถจักรเฮานี่เคยแล้ว
โดย โดยเคยแต่บ่เซียนปานใด
อ๋อ ยังบ่ชินปานใดเนาะ
ยังบ่ชินปานใดเนาะ
อ่านี่ก็คือว่าพี่น้องเอ้ยเนาะต้องมือเฮียนขับเฮียนขี่ก่อนเนาะน้องเนาะ
บ่เคยมีเด้ แม่น
โดย
อ่าต้องคอยลองไปเรื่อยๆค่อยๆก่อน อ่าเพราะว่าเฮายังบ่ชินกับมันเด้ อืมโมเมนต์เจ้าดีใจตื่นเต้น
ค่อยขับไปก่อน
จากรถถีบมาเป็นรถถีบไฟฟ้าบ่คือแบบ
ยันแม่นตัวนั้นแล้วข่อยว่านะ
ย่านอยู่เนาะว่าแซน
ยันแม่นตัวนั้นแล้ว
อ่าบ่
เออก็ว่าจะซื้อรถถีบให้เนาะบ่ได้บัดเป็นรถไฟฟ้าบ่
ว่าซื้อถีบให้มันเป็นรถไฟฟ้าพี่น้องเลย อ่าพี่น้องเนาะ
<laughs> เออ
คือในใดนี่ที่ แบบน้องๆขี่มาเองเลยบ่คือ ที่ขึ้นรถนี่
คันเอาเมื่อคันขับไปเองก็มันบ่ฮอดเฮือนดอก
มันฮอดบ่
<laughs> โดย
เอ อโดยโดย อ่าก็ถือว่ามื้อนี้ได้ครบเนาะ
โดย
อ่าทั้งอุปกรณ์การเรียนและก็ เครื่องนุ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่าเสื้อผ้า แล้วก็ รถถีบไฟฟ้าพร้อมบัดนี้บ่คักอีหลีน้องนุ่งบัดเนาะโอ้เจ้าของรถพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าน้องนุ่งมื้อนี้โชคดีหลายอย่างพี่น้องเอ้ย อืมงามหลายงามหลายผู้ โอ้คือกับน้องนุ่งเลยสีแดงนี่เนาะ
เอากันเลยบ่
เข้ากันเลย เออทางน้องนุ่งเลือกเองบ่คือบ่แซนนี่ ฮะ
อ้ายแสนโดย
บ่แซนบ่
โดย
โอ้บ่แซนนี่จัดให้เข้ากันเลยเนาะ คักคักคักพี่น้องเอ้ยเนาะแดงแดงออกส้มๆนิดนึง อ่าพอดีงามเลย โอ้คนกับ อ่าเจ้าของรถนี่อิ่มคักเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> ไม่อยากกินข้าวกันบ่กินข้าวกันเป็นยังจังมื้อ
ยังบ่ยาก
บ่อยาก
โดย
อ่า ไปรถใหม่เลยบ่อยากบ่วะ <laughs> โดยเดี๋ยวโอเคเนาะพี่น้องเนาะไปไปติดตามกันอ่าคลิปหน้าคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวจบคลิปก่อนพี่น้องเลยเพราะว่า คนพี่น้องเลยคนก็มาไล่อยู่เนาะอ่าทั้งอ้ายเพิ่นผู้ท่าก็คือสิเมื่อยท่าแหละพี่น้องเลย อ่าจักว่าเพิ่นอยากเข้าอยากน้ำแล้วไปจักเนาะ โดยอ่าจังใดก็ อ่าสู้ๆแล้วน้องนุ่งเด้อคอยขับคอยขี่เด้ออ่าย่านมัน
โดย โดย
อ่าพลาดมาแล้วมันเอาขึ้นบ่ได้แน่นอนแทน อ่าต้องเฮียนให้เป็นซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเออสบายดีน้องละ
แม่น
เออสบายด
โดยสบายดี
เนาะพี่น้องเลยไปพี่น้องเลยอ่าไปรุ่นกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะอ่าเมื่อฮอดเฮือนเพิ่นพุ่นแหละพี่น้องเลยอาจจะให้ทางน้องเพิ่น
ี
อ่าเอารถขึ้นก่อนพี่น้องเนาะ โอ้ยโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่า อ่าจากรถถีบเป็นรถถีบไฟฟ้าพี่น้องเลยอ่าบ่าวเผยก็บ่ได้ฮู้มาก่อนเนาะพี่น้องเนาะบ่าวแสนเพิ่น
บ่มีเด้อ จักแล
ได้
อ่าสิจัดรถถีบไฟฟ้าให้เลยว่าซั่นเนาะอ่าก็ดีใจอ่าน้ำน้องนุ่งเพิ่นหลายหลายเนาะพี่น้องเนาะที่ว่ามีผู้รักผู้ใหญ่
มาสิเอาค้ำขากลางขึ้นแล้วก็
อ่าทางไอ้ดาวเนาะ โดยเพิ่นซื้อ
เชือกเราก็จะซื้อเชือกเอาเนาะ
รถถีบไฟฟ้าให้พี่น้องเนาะจังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อเนาะ
โดย
เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะแล้วก็ทั้งอ่าพระอาจารย์หรือว่าไอ้ลาวแน่ที่ว่าซอยน้องเนาะพี่น้องเนาะโดยอ้าวบ่าวเผยมาฮอดนี้ก็จะได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะไปติดตามกัน
ไปบัดนี้ก็ ขับไปได้อยู่บ่ ขับไปห้างนั่นเด้อ
อ่าคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้
ระวังเด้อเขาทางออกทางนั่นนี่บิด
ลาผมพี่น้องไปก่อนแล้วเพราะว่าฝนก็สิตกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
บิดนี่ชัดชัดตัวบ่ใช่รถแม่ง
ไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า
เนาะ อ๋อย่านตัวนั้นแล้วนี่น่ะ
สบายดีสบายดีบ๊ายบายพี่น้อง